คุยงานจริงจังทีไร สื่อไอเดียให้อีกฝ่ายเข้าใจตรงกันไม่ได้สักที พยายามอธิบายเรื่องยากให้ง่าย แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง หรืออยากจะโพสต์เล่าเรื่อง แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน หนังสือเล่มนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Chonlada มาแชร์ by Chonlada Channel นะคะ วันนี้จะมาในการสรุปหนังสือในรูปแบบ Podcast อีกแล้ว กับหนังสือที่มีชื่อว่าคนเก่งคิดแบบนี้ไง พูดอะไรก็รู้เรื่อง จากสำนักพิมพ์ BINGO นะคะ คนเขียนคือคุณอุเมดะซาโตชิ แปลโดยคุณบัณฑิตประดิษฐานุวงศ์ การจัดระเบียบความคิดเป็นจะสื่อสารอะไรก็ได้ดั่งใจ คืออันเนี้ยเป็นหนังสือนอกกระแสหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่สำหรับบางอ่านแล้วรู้สึกว่ามัน ควรอ่านเล่มนี้นานแล้วไหม คือดีจริง เพราะว่าจากความรู้สึกที่บังเอิญอ่านนะ รู้สึกว่ามันเป็นหนังสือเล่มนี้มันฉีกกฎฉีกหลักการว่าด้วยการสื่อสารขั้นเทพในทุกๆข้อทุกๆทฤษฎีทุกๆหนังสือทุกเล่มไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นแก่นแท้ที่รู้สึกว่ามันแน่นอนมากกว่า หรือจะเรียกว่าเป็น จุดเริ่มต้นของสสารเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนตัวเนี่ยบังเอิญก็เป็นคนที่ชอบสรรหากลเม็ดเคล็ดลับหนังสือวิธีการหรือการเล่าเรื่องการโน้มน้าวการขายมามากมาย เช่นเดียวกัน แต่ก็คือรู้ทั้งรู้แหละว่าวิธีการต่างๆ ทั้งแบบทฤษฎีหรือว่าหลักการพูดอะไรอย่างเงี้ยจะบรรลุเป้าหมายจริงๆอ่ะมันมีอยู่เรื่องเดียว นั่นก็คือการ take action ถูกไหมทุกคน แล้วก็การ take action ตรงนี้ถ้าเรานี่มีการปรับใช้ตามบริบทหน้างาน ปรับแก้ตามสไตล์ของเราเนี่ยมันถึงจะสมบูรณ์แบบหรือ เรียกง่ายคือว่าทฤษฎีต่างๆ วิธีการต่างๆ มันจะแบบใช้ได้ผลจริงๆ ก็คือการ ลงมือทำถูกไหมหรือว่าง่ายๆ คือว่าไม่มีกฎอะไรตายตัวที่สำเร็จ 100% อันนี้คือเรื่องจริง แต่คุณโอเมดะนี่มาเหนือกว่านะคะ บางขออนุญาตเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นผู้สร้างโลกแห่งการสื่อสารเลย ไม่รู้จะใหญ่เป็นไหมนะ แต่ว่าเป็นเหมือน คำพูดของเขาหรือเนื้อหาในหนังสือค่ะ มันเป็นจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นก่อนที่คุณจะพูด ก่อนที่คุณจะเล่าเรื่อง หรือก่อนที่คุณจะโน้มน้าวใจใคร เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันต้องคิดก่อน มันต้องเริ่มต้นที่ความคิดถูกไหมประกอบกับตัวบางเองอะค่ะ เพิ่งไปอ่านบทความในเพจของท่านผู้ว่ากทม คนใหม่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีนะคะ ของคุณชัชชาติ อันนี้คือเป็นโพสต์ที่โพสต์เมื่อวันที่ 31 มีนา 2021 ปีที่แล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องชีวิตของเราคือการสะสมและการต่อจุด collect and connect the dot เพื่อให้เป็นคำตอบ เป็นทางออกสำหรับเรื่องต่างๆในชีวิต เลยคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจุดสรุปแบบมวลรวมของหนังสือเล่มนี้เลยก็ได้ก็ว่าได้นะคะ หมายถึงว่าก่อนที่จะรวบรวมจุดแต่ละจุด collect the dot เป็นภาพใหญ่ไอ้จุดแต่ละจุดเนี่ยค่ะ เราเข้าใจมันดีแล้วหรือยัง หรือพูดง่ายๆ คือเราอธิบายเรื่องราว เราสื่อสาร เราโน้มน้าว หรือเราขายของเนี่ย เราเข้าใจในทุกๆมิติของเรื่องนั้นมากพอแล้วหรือยัง เราเชื่อมต่อต่างๆเป็นภาพใหญ่ได้ขนาดไหน เพราะถ้าเผื่อว่ามีการถามตอบหรือมีสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงในหน้างานหรือว่าในบริบทต่างๆนะคะ เราจะยังสามารถ adapt apply แล้วก็อธิบายเรื่องราวต่างๆได้ครบถ้วนดีมากพอไหม หรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าเรารู้รอบ รู้ลึก รู้จริงและอินตามเนี่ย การพูดมันก็จะเป็นธรรมชาติมาก และความเป็นธรรมชาตินั่นแหละ คือจุดพีคของการโน้มน้าวโดยธรรมชาติได้ด้วยเช่นกัน ขอให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพตาม เหมือนในซีรีส์เกาหลีหรือซีรีส์ทางฝรั่งนะคะ ที่เป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนหรือแนวกฎหมาย ที่เขาจะมีเป็นกระดานใหญ่ๆเนาะเอาไว้แปะข้อมูลต่างๆ แล้วก็ลากจุดเชื่อมโยงจุดสัมพันธ์ลง detail ในแต่ละเรื่อง เอาไว้แบบมากมายคือแบบยุ่งเหยิงมาก แต่พอลองถอยออกมาในมองในมุมกว้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เขียนเองหรือว่าคนอื่นๆในห้องประชุมอ่ะก็จะเห็นภาพใหญ่แล้วก็มองไปในแนวทางเดียวกันได้เดี๋ยวบางจะขออนุญาตสรุปเป็น 11 ข้อนะคะ ที่คุณอุเมดะแนะนำมาให้เราสามารถทำตามได้ ในการที่เรียบเรียงความคิดในสมอง ให้มันอินให้มันชัดเจน เพื่อที่จะ เอาพูดออกมาเป็นคำพูดเป็นการสื่อสารที่แบบเจ๋งสุดๆ มีประสิทธิภาพ ข้อ1นะคะ คือเขาแนะนำให้เราใช้ปากกาหัวใหญ่ค่ะ คือโดยปกติแล้วเนาะคนเราจะชอบใช้ดินสอในการเขียนในการร่างอะไรบางอย่างถูกไหมเพราะว่ามันสามารถลบได้ แล้วการร่างเท่านั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า เราไม่มั่นใจ เราแบบสามารถลบสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาถูกต้องไหมคะลองเปลี่ยนเป็นปากกาหมึกหัวใหญ่ดู เพราะว่ามันแสดงถึงความมั่นใจของเราได้ เมื่อได้จรดปากกาลงบนกระดาษนะคะ ยิ่งเขียนตัวใหญ่ยิ่งดีคุณโอเมดะบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าความใหญ่ของตัวหนังสือเนี่ยจะเท่ากับความมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะข้อ 2 เขียนสิ่งที่อยู่ในหัวลงในกระดาษ เน้นย้ำว่าเป็นกระดาษนะคะ อย่าใส่ลงสมุด เพราะไม่งั้นมันก็จะสเปะสปะอยู่งั้นแหละ แนะนำว่าอาจจะใช้เป็นโพสต์อิทก็ได้ เพื่อที่เอาออกมาจัดเรียงได้ง่ายๆด้วย ข้อ 3 การคิดต่อด้วยวิธีการคิดรูปตัว T ตัว T นะคะ ตัว T ใหญ่ คือการคิดทวนซ้ำว่า จริงหรือไม่ ทำไม แล้วอย่างไรต่อ โดยเอาจุดความคิดนะคะ ที่เป็นจุดความคิดตั้งต้นนะคะ มาตั้งไว้ตรงกลางเนาะอันนี้ทุกคนนึกภาพตามบังนะคะ แล้วก็ถามเจาะลึกว่าทำไม ถามไปข้างหน้าว่าแล้วไงต่อ สุดท้ายถามย้อนกลับมาว่ามันจริงเหรอ มันก็จะเป็นในลักษณะของรูปตัวทีนะคะ ลองจินตนาการนึกภาพตามนะทุกคนอ่ะเอาใหม่เอาจุดความคิดตั้งตรงกลาง จุดความคิดแรกอย่างเช่นตัวอย่างว่าฉันอยากลดน้ำหนักไว้ตรงกลาง ทำไมทิ่มลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆได้ไง แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงคือไปข้างหน้า ก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แล้วเราอยากลดน้ำหนักจริงหรอ คือการคิดทวนย้อนกลับ แต่ว่าฉันไม่ได้ชอบออกกำลังกายเนี่ยเพราะว่ามันเหนื่อย อันนี้คือตัวอย่างเนาะ มันก็จะพอให้เราได้ไกลๆถึงความซื่อสัตย์ของเราว่า โอเค ถ้าเราซื่อสัตย์ตั้งแต่เริ่มต้นนะ เราจะรู้ความคิดตัวเองได้อย่างชัดเจน แล้วก็แจ่มแจ้งมากขึ้น แล้วก็จะอินกับมันมากขึ้น กับ จุดเริ่มต้นกับสิ่งเหล่านั้นได้ ต่อไป step ที่ 4 ก็คือจับกลุ่มกระดาษตรงนี้ให้เป็นพวกเดียวกันคือเหมือนการ collect เนาะจะแยกกลุ่มให้เป็นกลุ่มเดียวกัน หากกระดาษบางใบหรือ Post-it บางใบเขายังแบบว่าไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าจะไปกลุ่มไหนดี ก็ให้ลองตั้งชื่อ เรื่องหรือชื่อหัวกลุ่มเอาไว้อะค่ะ ลอง scope ให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าโอเคกลุ่ม A นะ คือเกี่ยวกับเรื่องนี้ B เกี่ยวกับเรื่องนั้น เพื่อที่จะได้แบบว่าเอา Post-it ที่เราใส่หัวข้อนะคะ ใส่ลงไปใน choice นั้นๆ ได้แบบตรง ตรงมากที่สุด คือต้องตรงมากที่สุด เพราะว่ากระดาษทุกแผ่นจะต้องมีกลุ่มเป็นของตัวเอง ทีนี้ก็ต่อมาที่ข้อ 5 คือว่าพอหลังจากที่มันได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ A B C D เราก็ลองมาอุดช่องโหว่ของแต่ละกลุ่มดูว่าในแต่ละกลุ่มที่เรา collect ที่เราแบบจัดไว้เนี่ยมันมีอะไรขาดไปบ้าง มันมีส่วนไหนที่เกินออกมาบ้าง ต่อไปข้อ 6 จะต้องต่อยอดความคิดหรือว่าลง detail เข้าไปค่ะ หลังจากที่เราอุดช่องโหว่ไปแล้วใช่ไหม อะอะไรขาดอะไรเกิน ทีนี้เราก็เริ่มที่จะมาลง detail หรือขยายความของแต่ละ Post-it แต่ละใบหรือแต่ละกลุ่มให้มันแบบขยี้ลงไปมากขึ้น ต่อไปเป็นข้อ 7 ให้ลองคิดตรงข้ามค่ะ คือการคิดตรงข้ามกับสิ่งที่เราเขียนไป มันจะช่วยเขาเรียกว่าเป็นการขยายมุมมองเนาะให้ได้มากขึ้น สมมุติว่าเราเขียนว่าอย่างเมื่อกี้น้องยกตัวอย่างแบบอยากลดน้ำหนักใช่ไหม ถ้าคิดตรงข้ามคือฉันไม่อยากลดน้ำหนักอ่ะง่ายๆเลย มันก็จะมีอาจจะมีเป็นแบบเหตุผลเป็น detail ว่าทำไมแล้วไงจริงหรอที่มันตรงกันข้ามแล้วมันก็จะแบบได้อีกมุมนึงของความคิดขึ้นมาได้ ข้อ 8 ลองคิดในมุมคนอื่นดูบ้าง มันก็จะคล้ายๆกับข้อ 7 เนาะแต่ว่าอันนี้คือมองในมุมของคนอื่น เช่น อันนี้คือเราคิดเอง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนเราคิดล่ะ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ล่ะ เพื่อนเราอาจจะไม่ได้มองว่าเราอ้วนก็ได้ หรือเพื่อนเรามาจะมองว่าเราแบบมึงควรลดน้ำหนักนะมันก็จะมีความคิดแบบประมาณนี้เสริมขึ้นมา เพราะว่าไอ้วิธีนี้มันจะเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะ มันจะทำให้เราพบความคิดที่เราอาจจะคาดไม่ถึงในมุมของคนอื่นๆก็ได้ step ที่ 9 คืออย่ากดดันตัวเองนะคะ ว่าเราต้องตอบ ให้ได้ไวที่สุด หรือให้ตอบให้ได้แบบทุกๆข้อมากที่สุด คือค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ให้ทำเป็นประจำค่ะ key ของตรงนี้คือให้ทำเป็นประจำนะ แต่อย่าใช้คำว่าว่างค่อยทำเพราะว่าถ้าเกิดว่างค่อยทำคือหมายถึงว่าถ้าไม่ว่างก็คือไม่ทำถูกไหมเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การทำมันก็จะน้อยกว่าแน่นอน ก็คือให้ทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องกดดันตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าว่างค่อยทำอันนี้ทุกคน get ใช่ปะ step ที่ 10 การอธิบายโดยละเอียด ก็จะไม่ได้หมายความว่าทำให้เข้าใจมากขึ้น อันนี้เหมือนกับว่าเป็นการเสริมๆว่าบางทีการที่เราบาง choice ที่เราต้องลง detail เพิ่มมากขึ้น หรือว่าตัดทอนอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูดีๆว่าไม่จำเป็นต้องแบบ ขยายความให้มันแบบโอ้โหครอบคลุมครอบจักรวาลไปทั้งหมด ครอบจักรยานแล้วล่าสุด ให้เหมือนกับว่า เหมือนมาเตือนละกัน step ที่ 10 คือมาเตือนว่าไม่ต้องอธิบายเยอะ ก็ได้ เพราะการอธิบายเยอะกับอธิบายละเอียดไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เข้าใจมากขึ้น มันก็เลย สื่อไปถึงข้อ 11 step สุดท้ายว่าเมื่อทุกอย่างมันค่อยๆชัดทุก step ทุกข้อที่เราลองทำแล้วมันค่อยๆที่จะแบบเป็นภาพใหญ่ขึ้นใช่ไหมก็ลองอ่านออกเสียงดูค่ะ ลองอ่านออกเสียงลองพูดออกมา เหมือนตอนนี้ที่บางทำสคริปต์ใช่ไหมบางก็ลองพูดออกมาก่อนว่าโอเค ฉันเข้าใจสิ่งที่ฉันเขียนไหม แล้วถ้าฉันพอเข้าใจแล้ว แล้วฉันมาอัดคลิปเนี่ยมันคนอื่นจะเข้าใจเหมือนฉันไหม มันก็จะเป็นการได้แบบทบทวนตัวเองแล้วก็เหมือนตัดอะไรหรือเสริมอะไรไปในตามบริบทได้ด้วย เสริมให้ ลำดับสุดท้ายก่อนที่จะปิดคลิปแล้วกันเนาะคุณโอเมดะบอกว่าการสื่อสารนะคะเปรียบเสมือนการปรุงอาหารเลิศรสถ้าเปรียบกับความคิดเป็นวัตถุดิบ เปลี่ยนกับการพูดเป็นวิธีการปรุงอาหารก็บอกว่าถ้าวัตถุดิบดีวิธีการปรุงก็ไม่ต้องพิถีพิถันทำอะไรกับมันมากมายเปรียบเสมือนถ้าเกิดว่าเรามีความคิดที่แบบดีแล้วอะการจะพูดวิธีการพูดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายเช่นเดียวกันถ้าเชฟที่ปรุงอาหารน้อยเพื่อชูรสชาติวัตถุดิบให้เด่นขึ้นมาได้มากจะมีราคาเขาเรียกว่ามันจะย่อมมีราคามีค่ามีคุณค่ามากกว่าอาหารที่ปรับแต่งซะเยอะแยะเลยให้มันอร่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาให้เรากินถูกไหมคะเข้าใจใช่ไหม อันนี้เข้าใจใช่ไหมทุกคนอ่ะโดยสรุปนะคะทุกคนข้อคิดกะละแมในวันนี้คือว่า เริ่มต้นด้วยความคิดค่ะทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดถ้าคิดถูกคิดชัดคิดเคลียร์คิดแจ้งแล้วก็อินไปกับมันคือเข้าใจตามสิ่งที่แบบตามบริบทอะการพูดการแบบว่าจะ output ออกไปไม่ว่าจะเป็นการ presentation การขายการโน้มน้าวการให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้อง เขาเรียกอะไรเทคนิคในการพูดอะมันอาจจะสำคัญน้อยลงมาหน่อย <laughs> ก็ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่า เทคนิคการพูดมันก็คือความคิดของเรานี่แหละ เรื่องนี้คือฉันชอบมากฉันตั้งใจว่าฉันจะไม่ขายนะคะทุกคนคนเก่งคิดแบบนี้ไงพูดอะไรก็รู้เรื่องของคุณอุเมดะซาโตชินะคะจากสำนักพิมพ์ BINGO เล่มนี้ก็อ่านวันเดียวก็จบนะอ่านแล้วเพลินมากอ่านแล้วรู้สึกว่าฉันควรอ่านเล่มนี้ตั้งแต่ไหนดีอะ ทุกคนควรอ่านฉันรู้สึกว่าเล่มนี้ทุกคนควรอ่านเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดจริงๆแล้วมัน ถ้าคิดดีคิดแบบคิดเคลียร์ฉันชอบโอเคยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตรงนี้นะคะไม่แน่ใจคลิปนี้พูดเร็วไปและพูดงงไปหรือเปล่าก็คอมเมนต์ติเตียนกันมาได้นะเพราะไม่ได้อัดมานานมากๆแล้วยังไงสุดท้ายฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะ CHONLADA มาแชร์ by ชลดา Channel จะมีการอัปเดตพอดแคสต์การรีวิวหนังสืออีกแน่นอนค่ะเพราะว่าอ่านมาเยอะตอนนี้อัดอั้นอยากแชร์อยากเล่าอยากมอยฝากด้วยนะจ๊ะกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบายค่ะทุกคน